ครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์บู ISUZU นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ คุณอาวรพจน์นะครับผม
ครับ
คุณอาวรพจน์ทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อผมเป็นข้าราชการบำนาญครับ
ข้าราชการบำนาญนะครับผมก็อันนี้คุณอาบูบริการเป็นยังไงบ้างครับ
ผมมีความประทับใจกับเซลล์บูมากเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่ไป พบกันครับ
ครับ
ได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างดีกับเซลล์บูคนนี้ครับ
ครับ ครับ แล้วก็อันเนี้ยคุณอา ได้รับรถ แล้วก็ชอบไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผม วันที่ผมไปดูรถเนี่ยผมชอบรถคันนี้มากแล้วก็ เซลล์บูเขา ประดับยนต์ให้ตามที่เตรียมตามที่ผมประสานไว้ครบทุกอย่างครับ
ก็คือแต่งตามที่เราคุยกันไว้
ครับผม
นะครับผมก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากออกรถเหมือนคุณอาวรพจน์นะครับผมสามารถติดต่อได้เบอร์ 0936594564 นะครับเซลล์บู ISUZU อยุธยานะครับผมงั้นขออนุญาตไปส่งรถคุณอาก่อนแล้วกันนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ